ยำคอหมูทอดยั่วๆจ้า อืม สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ไอก็จะพาทุกคนมาทำเมนูแบบแซ่บๆยั่วๆอีกแล้วนะคะและสำหรับเมนูในวันนี้ก็คือยำคอหมูทอดค่ะสำหรับวิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะเพียงแค่นำแป้งข้าวโพดเกลือป่นพริกไทยป่นผงปรุงรสแล้วก็น้ำเปล่ามาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วก็นวดนวดให้แป้งได้ที่ค่ะสำหรับใครที่ทำน้อยทำมากก็สามารถกะส่วนผสมเองได้เลยนะคะหลังจากนั้นก็นำคอหมูมาชุบแป้งที่เตรียมไว้ค่ะแล้วก็นำไปคลุกแป้งทอดกรอบอีกรอบค่ะในส่วนของหมูเสร็จแล้วก็สามารถเปิดแก๊สค่ะแล้วก็นำน้ำมันพืชลงกระทะได้เลยค่ะพอน้ำมันร้อนแล้วก็นำหมูลงทอดค่ะแต่การทอดหมูนะคะก็ให้ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยค่ะสำหรับน้องๆหนูๆที่จะทำตามพี่ไอซ์ก็ขอให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะพอหมูเหลืองกรอบแล้วก็สามารถนำหมูขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะและหลังจากนั้นก็นำคอหมูที่ทอดไว้มาหั่นเป็นชิ้นสวยๆได้ตามใจชอบเลยนะคะและขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนการผสมน้ำยำนะคะนำน้ำตาลปี๊บมาละลายกับน้ำปลาร้าค่ะพอละลายดีแล้วก็ใส่พริกที่โขลกไว้เลยค่ะสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวสดค่ะหอมแขกค่ะผักชีใบเลื่อยค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นก็นำหมูที่หั่นไว้มาโปะใส่น้ำยำเลยค่ะบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายแถมทำกินเองได้ที่บ้านด้วยนะคะและช่วงเศรษฐกิจแบบนี้สำหรับใครที่อยากมีรายได้เสริมไอแนะนำนำสูตรนี้ไปทำขายรับรองอร่อยแน่นอนค่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคะน่ากินไหมคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกินกันได้เลยจ้า แต่ก่อนที่จะไปลุยอาหารมื้อหนักไอก็มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดีๆมาแนะนำทุกคนค่ะไฟเบอร์มะนาวฉีกชงดื่มแค่วันละซองก็คล่องได้ค่ะเยอะๆสุดๆไปเลยจ้าสำหรับใครที่ชอบทานอาหารมื้อหนักของทอดของมันอาหารรสจัดขับถ่ายยากต้องตัวนี้เลยค่ะตอบโจทย์ได้ดีมากรสชาติอร่อยหวานอมเปรี้ยวด้วยน้ำผึ้งผสมมะนาวช่วยดักจับไขมันขับล้างสารพิษถ่ายคล่องพุงยุบแค่ซองละสามสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไฟเบอร์มะนาวของดีบอกต่อเยอะๆจ้า ยำคอหมูทอดเยอะๆจ้า อืม ฉ่ำละมุนลิ้นมากค่ะทุกคนค่ะ คอหมูทอดสูตรนี้บอกได้เลยว่า อร่อยกรอบ ทำกินก็อร่อยทำขายก็ได้ค่ะ อืม ตักน้ำยำราด อร่อยจริงทุกคน อืม แต่ต้องกินกับหอมแขกนะคะ เข้ากันมาก อืม นี่ ราดน้ำยำลงไป ช่ำๆ อืม ในส่วนของคอหมูทอดก็คือเขาจะติดมันค่ะ คือหวานฉ่ำ แต่สำหรับใครที่ชอบกินอาหารมัน อาหารทอดอย่างเงี้ย หรืออาหารรสจัดแบบเนี้ย ต้องมีตัวช่วยดีๆนะคะ นี่เลยค่ะ ไฟเบอร์มะนาวค่ะ คือดีจริง ชงดื่มแค่วันละซองเท่านั้น บอกได้เลยว่าตื่นเช้าขึ้นมาคลี่ห้องพุงยุบแน่นอนค่ะ เหมือนไอซ์เป็นสายกินไอซ์ต้องมีแบบว่าตัวช่วยดีๆเนาะทุกคน ถึงไอซ์จะไม่เป็นคนผอม แต่แบบว่าลำไส้เราสะอาดมันก็ดีค่ะ เพราะว่าไอซ์กินอาหารแบบกินแหลกมากทุกคน อืม เพราะวันๆก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอย่างเดียว ชีวิตประจำวันไอซ์ก็กินอาหารอย่างอื่นด้วย เป็นคนชอบกินค่ะ และที่สำคัญชอบกินอาหารรสจัดทุกคน มันต้องดีท็อกล้างลำไส้ออกเนาะ ยิ่งไฟเบอร์มะนาวเขามีกากใยอาหารสูงค่ะ อืม และที่สำคัญคือปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ดื่มง่ายด้วยนะคะทุกคนค่ะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ เหมือนได้กินน้ำผึ้งมะนาวแบบเนี้ย อืม ยำคอหมูย่าง อุ้ยไม่ใช่คอหมูทอด ทำเอง อร่อยมาก อืม ถ้าทำขายจะมีคนซื้อไหมทุกคน <laughs> อืม ยิ่งคอหมูทอดเนี่ยทุกคน เขายิ่งมีความมัน ไอต้องมีตัวช่วยดีๆค่ะ ขับไขมันได้ดี และที่สำคัญก็คือขับล้างสารพิษได้ด้วยค่ะ ไฟเบอร์มะนาวค่ะ อืม อืม ชอบกินหอมแขก อืม แป้งสูตรที่ไอซ์ทำ บอกได้เลยว่ากรอบมาก แล้วกรอบนานด้วยค่ะ อืม ในส่วนของคอหมู เขามีความแบบนุ่มเด้งค่ะทุกคนค่ะ อืม ฉ่ำลิ้น ฉ่ำปอด อืม หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมน้ำยำของไอซ์ไม่ใส่น้ำปลา ก็คือใส่น้ำปลาร้าเยอะแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำปลาก็ได้ค่ะ อร่อย อืม ชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อ มอบให้กับทุกคนค่ะ อืม เป็นยังไงบ้างคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอนะคะสำหรับคลิปนี้ไอก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไฟเบอร์มะนาวค่ะ บอกได้เลยว่าดีจริงค่ะ สามารถขับไขมันขับล้างสารพิษได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญค่ะดื่มง่ายแถมอร่อยด้วยค่ะ มีวางจำหน่ายที่ เซเว่น อี เว่นค่ะ ซองละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไอขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย